เออ เออเออนี่มันร้านของพาโดเฟลิสนี่นะ
ใช่แล้ว ไม่ว่าจะคนหรือสิ่งของ ขอแค่เธอมีพอจ่าย ฉันก็จะหามาให้หมด
งั้นช่วยหาสติกมาบัสเตดกลางให้ผมหน่อยได้ไหม
ไม่ อยากได้ก็ไปส่งเองสิ
เอองั้นช่วยตามผมมาสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
นายจะพาไปทำอะไรหรอ
เดี๋ยวก็รู้ครับ ตามมาตามมาตามมา
ไม่อะไม่ไป
ผมมี อาหารกระป๋อง
ไม่ ฉันไม่กิน
แต่ผมมีทูน่ากระป๋อง
เอองั้นไปก็ได้
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact 3 วันนี้ก็อยู่กับผม PeunFGT คนดีคนเดิมนะฮะ และในนี้เราก็อยู่กับตัวละครใหม่อย่าง Pardofelis นะครับผม โอเคครับ วันนี้จะเป็นไงนั้น ไปชมกันเลย สรุปความสามารถของชุดสูทเลเวลิสคาริโค ประเภทจินตภาพธาตุน้ำแข็ง มีจุดเด่นในการแช่แข็ง และ buff damage ให้แก่เพื่อนร่วมทีมที่เป็นธาตุน้ำแข็ง ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเกรียนโดยการเอา Pardofelis หนึ่งตัวไปตบกับเบลลี่ในโหมดนี้นะ ซึ่ง ถามว่าตรงนี้มันง่ายไหม ตรงนี้มันง่ายนะฮะ ระดับชินฟูเนี่ยมันจะง่าย ที่ผมอยู่ระดับชินฟูก็เพราะว่าผมไปเที่ยว5 วันนั่นแหละ ไม่อยากบอกครับ คนเที่ยวอะไรก็ไปเที่ยว5 วัน โอเคครับ เริ่มกันเลย มา อีนี่ ไปกันเถอะ โอ้ยมันตีกลับมา ไม่ทันมอง ไปครับ full combo ว้าวผ่านด่านภายใน 40 วินาทีนะฮะ ก็มันง่าย
A few moments later.
skill เพียวๆ full combo เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนไม่ทัน เออ เฮ้ยหนีไปไหนหนีไปไหน ใช้เวลา2 นาที
危なかった。カンちゃん、そろそろダイエットして。
เอาแล้วครับคุณปืนครับ เป็นตัว support นะ เอามาเล่นงี้อ่ะ <laughs> อันนี้ยังอัพไม่ตันด้วย แล้วแต่น้องคนมันชอบ แต่ผมก็ยังอวยลิต้าอยู่ดีครับ <laughs> ไม่งั้นไม่ปั้นลิต้าสุด
カンちゃん行け。
ตัวนี้ก็จะปั้นสุด แต่ไม่รู้ว่าจะสุดได้หรือเปล่า อาจจะปั้นไม่ทันเพราะว่าเหลือเวลาอีก9 วันชิบหายละ โอ้โหเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง ฆ่ากูเถอะ <laughs> เอาแล้วครับคุณปืนครับ
気をつけて、猫が降ってくるよ。
ไปเลย ตูมเฮ้ยเวดาเลนมันหายไปไหนวะมันบิน โอ้ยแย่ที่สุดเลย โอ้โห คือแป๊บเดียวจะตาย หาทำเนาะปืน ขอโทษครับทุกคน อันนั้นถือนิดนึง
カメラの邪魔、カンちゃん。
ถือนิดนึงจะตายเลยนะฮะ ก็นับว่าตอนนี้ก็ อย่าหาทำนะฮะเอาตัว support มาเล่นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวแต่มันก็มีคนทำอยู่เรื่อยๆไม่ใช่เหรอวะ ช่างเถอะ
だから猫じゃらしはやめてって言ったのに。
โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด
いいじゃない。
Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ คราวหน้าถ้าอาโพเนียเข้านะครับผมอาจจะไม่ได้มารีวิวนะอาจจะไม่ได้มาเล่นให้ดูเพราะว่าผมอาจจะสุ่มไม่ได้อาโพเนียนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ผมปืนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
最終警告。もう猫じゃらしでからかわないで。